ชงกาแฟ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel เติบหนึ่งไบไมสตอรี่ยับแห่งหน้าดำ วันนี้พามาดูร้านผมนะฮะ แล้วก็เดี๋ยว คั่วกาแฟโชว์ ของเป็นมือหมุนนะ ของพี่นิธิ เดี๋ยวไปดูกัน ยินดีต้อนรับสู่ นี่นะครับ ลุงรักบี Coffee Camp ก็ตามโปรเจกต์นะฮะผม ทำกาแฟแนวแคมปิ้งนะฮะตอนนี้เช้าอยู่ยังไม่มีลูกค้านะครับ แล้วก็วันนี้ ไม่ได้เปิดด้วยเพราะว่าจะคั่วกาแฟ พอดีได้เครื่องนี้มานะฮะเครื่อง คั่วมือหมุน ของพี่นิธินะฮะ ขอบคุณน้องอัดร้าน Coffee in Garden หนองประจักษ์ด้วยที่ให้มาลองนะ วันนี้เราจะคั่วแม่จันใต้กันนะครับ สารจากพี่โป๊ปนะครับ อ้าวจัดไป โอเคเราจะชั่งเมล็ดกันที่ รับได้เท่าไหร่วะเครื่องนี้200 กรัมน่าจะได้นะ ลองที่200 กรัมดูแล้วใส่ตะแกรงดู ได้58แล้ว โอเคไปที่200 กรัม จัดไป ถ่ายคนเดียวก็จะยากๆหน่อยนะ แต่ที่ผ่านมากูก็ถ่ายคนเดียวหมดนะ ลองดูครับ เครื่องนี้ใช้ง่ายนะครับ แล้วก็ สวยงาม จัดกระป๋อง หมุนเขาก็ลื่นดีนะไม่บอกนะ โอเคสตาร์ทเครื่อง ไฟน่าจะแรงไปตอนนี้ไม่เห็นปลายไฟหรอกในนี้เดี๋ยวจะลดลงระดับกลางนะครับเพื่อ เหมือนบ่ม warm มันก่อนแล้วค่อยๆ เพิ่มอุณหภูมิเข้าไป ตัวนี้มีอุณหภูมิจับนะครับแต่มันใช้ไม่ได้หรอกคงต้องใช้ feeling ล้วนๆเลย จัดไปครับกับแม่จันใต้ ตอนนี้ผ่านมาประมาณ 2 นาทีละ เริ่ม ตอนนี้กำลังไล่ความชื้นนะครับ ถ้าเป็นตามโปรแกรม Artisan นะ ตอนนี้ประมาณ 4 นาทีนะครับ จาก green bean นะ ออกเป็นเหลืองๆแล้ว ไม่รู้เห็นหรือเปล่า แล้วก็เริ่มที่จะมีกลิ่นเป็น cinnamon นะฮะ อ๋อ ข้อดีของเครื่องนี้เดี๋ยวผมมาบอก ผมเห็นข้อดีในตัวมาละอันหนึ่งแบบเป็น trick เล็กๆ คนอาจจะไม่ได้สนใจแต่ผมว่าตัวเนี้ยแม่งดีว่ะ คั่วกันต่อไป ยกมือขึ้นละหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมา ที่นาทีประมาณที่ 6 นะครับ มันเหลืองมากๆแล้ว แล้วก็ผมเพิ่มไฟเข้าไปอีกนิดนึง แล้วก็เพิ่มความเร็วด้วยครับผม เพื่อป้องกันการไหม้นะครับ แล้วก็ให้เมล็ดมันสุกทั่วถึงกันทั้งหมดนะครับ บอกก่อนนะครับว่าผมไม่เคยคั่วแนวนี้มาก่อน แบบว่าใช้เครื่องดีๆครับ ปกติจะคล้ายๆมือหมุนแหละ แต่ไม่ได้ดีขนาดนี้ ลองดู กลิ่นเริ่มดีขึ้นนะฮะ ผมว่าต้องเพิ่มความเร็วนี้ แล้วก็ลดไฟลงสักหน่อยนะ นาทีที่ 8 ลดไฟลงมาหน่อยนึงนะฮะ เมื่อกี้ไฟน่าจะแรงเกินไป เสียงแครกมาแล้ว ที่ 9 กว่าๆ เมื่อกี้หยุดดูสีนิดนึง มันโอเคแล้ว ขออีกหน่อยหนึ่ง โอเค ผมพอละ กินเยอะ ไม่ได้พัดลมมาก็เดี๋ยวทำอย่างนี้ไปก่อน เนี่ยข้อดีของตัวนี้คือเราคัด skin ออกตรงนี้ได้เลยนะฮะ <laughs> แล้วก็มีไหม้ไปกับเปลวไฟด้วยก็มีนะครับ ได้ทำ cooling ด้วยแล้วก็ ฝัดเอา skin ออกไปได้ด้วย ในเครื่องคั่วที่เป็นตะแกรงแบบนี้นะครับ ความคมของตะแกรงก็จะไปขัด skin ออกในระดับหนึ่งได้อยู่ นี่เห็นปะโอ้หลุดออกมาเลย ตอนนี้อุณหภูมิลดลงมาเยอะแล้ว โอ้ยเมื่อยว่ะ คั่วเรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวตากลมไว้สักนิดหนึ่ง สีของเมล็ดก็ ค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกันนะครับผม เป็นคั่วกลางนะ บางเมล็ดก็ โดนเยอะไปหน่อยพวกเมล็ด defect มันก็จะ เนี่ยไหม้ไปหน่อยนึง ไม่เป็นไรพวกนี้เราคัดออกอยู่แล้ว ส่วนเมล็ดที่ perfect นะก็ โอเคเลยล่ะ สี ค่อนข้างเท่ากัน นะครับเดี๋ยว อันต่อไป ผมจะไม่ถ่ายละ จะลองตั้งใจคั่วดีๆอันนี้คั่วไปด้วยถ่ายไปด้วยมันก็เลยนะสมาธิมันไม่ได้อยู่ที่ตรงนี้เต็มที่ เดี๋ยวจะ ลองหม้อทั้งสองดูนะครับ ว่ามันจะโอเคมากกว่านี้ไหม ไปแล้วจ้า จาก200กรัมนะครับตอนนี้เหลือ172โอ้หายไป28กรัม ถือว่าหายไปเยอะนะ เพราะเมล็ดมีความชื้นสูงอยู่ สีสวยครับสีสวยสกินเยอะไปหน่อย เอาละครับผม มาต่ออีกวันหนึ่งนะครับผมทิ้ง กาแฟที่คั่วไว้ให้ดีแก๊ส1วันเอาแค่วันหนึ่งก่อน นะฮะ เดี๋ยวมาดูสีเมล็ดกันที่แม่จันใต้ที่คั่วเมื่อวานนะฮะ กลิ่นหอมใช้ได้ สีก็ ใกล้เคียงกันมากๆครับ มีไม่กี่เมล็ดที่แบบไม่ค่อยโดนความร้อนเท่าไหร่นะ ถือว่า พอใจประมาณ 80% นะครับ เดี๋ยวลองดริปดู จัดเลยแก๊สเยอะช่างมัน ปกติผมดริปนี่ก็จะใช้ประมาณ 15-16 กรัมนะครับ ส่วน เรโชอัตราส่วนเนี่ยผมไม่ได้ กะเท่าไหร่ จะไปเน้นในเรื่อง อัตราการไหลมากกว่า flow rate นะครับ 17แล้วกัน ไม่เยอะหน่อย ใช้ Timemore C2 นะครับก็ปรับไว้ที่ประมาณ 22 คลิก โอเค จะใช้ V60 ในการดริปนะครับ ครั้งนี้ ซึ่งเป็นดริปเปอร์ที่ผม ถนัดที่สุดละ กลิ่นที่ออกมาตอนนี้นะครับ ค่อนข้าง หอมหวานเลย ส่วนตัวเป็นคนดริปชอบแบบ เปรี้ยวๆผลไม้ก็ น้ำแรกผมจะเน้นหนักเข้าไปหน่อยนะครับ ช้าๆเนิบๆไป ก็กะว่าให้ไปได้ประมาณ 100 ml นะก็พอ ขุดครับทีนี้ สียังสวยฮะ สีสวยครับสีสวย เหลืองกำลังพอดีเลย ลองเทสดูนะครับ เป็น เปรี้ยวแบบ มาริกนะครับเปรี้ยวกลม มีความ หวานเหมือน คล้ายๆมะเฟืองสุก น่าจะมะเฟืองสุกแหละแล้วก็ กลิ่นนี้เป็น floral หอมๆนะครับ ก็ถือว่าออกมาได้ค่อนข้างดีตาม taste note ที่เคยคั่วมาจากเครื่อง แพงๆนะครับ เครื่องพี่นิตินี่โอเคมากเลย คือต้นคลิปอะเรียกเขาว่านิติจริงๆไม่ใช่นะครับคือนิติโอเคนะครับเข้าใจกันตอนนี้น็อกเรียบร้อยเราลองมาเป็นดริปเย็นดูนะฮะ ลองให้หมด โอ้ดริปเย็นหอมว่ะ หอมหอมผลไม้เลยอ่ะ น่าจะเปรี้ยวได้ที่เลยนะดริปเย็นครับ พอเย็นเนี่ยมันสดชื่นมากเลยนะ สรุปว่าเครื่องคั่วของพี่นิตินะครับ โอเคมากผ่านเลยล่ะ ก็ราคาไม่แพงด้วยนะฮะ น่าจะ 1,490 บาทเนาะ ก็โอเคสำหรับมือใหม่ที่อยากคั่วที่บ้านหรือว่า อยากคั่วกินแบบง่ายๆนะครับคั่วขายยังได้เลยเนี่ยเดี๋ยวผมเอามาคั่วขายด้วย ได้คั่วโชว์ลูกค้าด้วยมันโอเคมากๆเลยนะ โอเคเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับกับลุงบายบายสตอรี่ยับวันนี้คั่วกาแฟให้ดู โอเค ไปละบ๊ายบาย